ทำไมสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ในซึ่งวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดปกติกับน้อง Hacker Boy นะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปนี้แล้วก็ไปรับชมกันเลยยูฮูก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้หมอมามาแล้ว ต่อเออนะครับเราต้องตัดไม้ก่อนนะครับ ไม่แน่ว่าน้องตัดไม้ไปหรือยัง ใช่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าน้องอัดคลิปอยู่หรือเปล่า แต่เราน่าสงสัยอะรับรองว่าน้องน่าจะต้องอัดคลิปแน่เลย เพราะว่าน้องของเราก็มีช่องอะไรตัดไม้คนละต้นนะ โอเค เดี๋ยวตัดไม้คนละต้น เดี๋ยวว่าเราต้องตัดไม้นะครับ เขาเห็นเขาเราเห็นน้อง เขาบอกว่าให้ตัดไม้คนละต้นนะครับอ๋อมีหมาด้วย เออ ช่วยด้วยทุกคนหมามันกัดเรา เฮ้ยเย็นชั่วเลย อ้าวไม้หายอ๋อนี่ไง ไม่ โอ้ไม่น่าไปตีหมาเลยนะคุณผู้ชมหมากัดเราเลยแอะ ตีหมา เฮ้ย ทำไม เฮ้ย เราเจอเหมือง เราว่าเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้เพิ่มอีกเราได้ต้นไม้มาสองเองนะครับเราว่าถ้าเกิดเราตัดต้นสีขาวรับรองว่าเราคาบโต๊ะคาบไม่ได้นะครับเพราะว่าไม้มันไม่เหมือนกัน มาตอนนี้เราได้ไม้มาสามแล้วนะครับเพราะว่าเขาบอกเลยว่าไม้หนึ่งอันมันได้บล็อกไม้ประมาณสี่อันนะครับ อ้าวเผลอไป save เดี๋ยวขอโทษเราเข้ามาที่ map ต่อนะครับอู้ทุกคนข้างล่างเป็นเหมืองนะแต่เราไม่อยากไปเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเราจะตายนะครับมาตอนนี้ก็ได้เวลาครับ เอ้ยที่ craft อยู่ไหนเออตอนนี้ครับไม้สี่อันเท่ากับ เท่ากับไม้ บล็อกไม้สิบหกอันนะครับมา นี่แหละเอ้ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดเราอยากสร้างบ้านน่ะที่ง่ายที่สุดเราน่าจะสร้างบ้านด้วยบล็อกดินนี่แหละขุดดินมา มานะครับคุณผู้ชม อันนี้คือวิธีที่สร้างบ้านที่ง่ายที่สุดนะครับ เราว่าก่อนอื่นนะครับเราต้องคราฟประตูด้วยไหนอะประตู ประตูคราฟได้ไหมเออนี่คราฟได้เอาโอ้แต่มันต้องคราฟในโต๊ะคราฟ ก็ลืมพอดี อันนี้จะขึ้นมาเลยนักหนาเนี่ย ขอ ถ้าทราบว่าคุณผู้ชมดูคลิปเราของเราแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปของเรามันขึ้นโฆษณาก็ ก็ไม่ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคลิปเราขึ้นขึ้นโฆษณาเนี่ยมาเดี๋ยวเราครับครับอ้าวน้องหายไปไหนอะ ไอ้อะมันนาใช่ไหมอันนี้เอาขวานนี่ซะเลย เนี่ยเราได้โต๊ะครับมาแล้ว เราเราเรายังไม่มีเตาเผาเลยนะ โอเคขอบน้องบอกว่ายังไม่มีเตาเผา เพราะฉะนั้นเราจะขุดดินต่อนะครับ เพราะเราจะเอาบล็อกดินไปสร้างบ้านนะครับ มาตอนนี้ ระหว่างรอระหว่างระหว่างที่คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูนี่เนี่ย เราขออนุญาตตัดกล้องนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตัดมันอาจจะนานเกินไปเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้ไม้มาเยอะนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าน้องแฮกเกอร์บอยจะลงไปด้านล่างนะซึ่งมันน่าจะลงทางตรงเนี้ยแหละที่มันมีน้ำไหลเนี่ย อุ้ย อู้ลืมมา เราไปกันต่อเราไปขุดหินมาครับ อ้าว เราว่าน้องน่าจะขุดหินมาให้เราแล้วหรอมั้ง เพราะว่าน้องเมื่อกี้เห็นน้องมาบอกว่ายังไม่มีเตาเผาเลย แสดงว่าน้องน่าจะเก็บหินครบแล้วหรอมั้ง มา เราจะขึ้นไป แล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ยหาทางขึ้นอุ้ยจอ มา ระหว่างนี้มันก็ใกล้มืดแล้วใช่ไหม เราก็หาที่สร้างบ้านก่อนเดี๋ยวขอตัด ขอตัดคลิปแป๊บ ดูเหมือนว่ามันใกล้มืดแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะ นี่นะครับสั่งให้น้องตามเรามาว่าเราจะหาที่สร้างบ้าน ระหว่างพิมพ์นี่ก็ตัดก่อนพิมพ์เสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะส่งไปเลย ตอนนี้น้องไปไหนแล้วนะ อ้าวพิมพ์ผิด โอ้ขออภัยด้วยนะครับแต่ เมื่อกี้พิมพ์เผลอไปพิมพ์ผิดเฉยเอ้ยอะไรอะลองเขียน นี่ออกดิอ๋อเป็นเมล็ดนะครับอ้าวเมล็ดเก็บได้จากไหนอะ เฮ้ยไอ้ skeleton มันยิงฉัน เจอกันมัน ยิงฉันเหรออ้าวตายมาตอนนี้ เราเหมือนเราว่าเราจะฆ่า skeleton ได้นะคะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ อุ้ยซอมบี้มา ซอมบี้มาแล้วช่วยด้วย อ้าวตายเลยนะ เฮ้ยของหายหมดเลยอ้าว มันอยู่ที่ไหนอะ มันต้องไปเก็บต้องไปหาของอะครับ ของอยู่ที่ไหน เฮ้ยเราจำได้เราเคยมาทางโอ้โห creeper ซอมบี้ Enderman อีก อ๋อรับรองเราต้องไม่รอดอะ ทุกคนว่าปะ เราต้องไม่รอดเพราะดูดิมันมีซอมบี้ทั้ง ซอมบี้ทั้ง creeper ทั้ง Enderman น่ะน่ะน่ะ อ้าวขึ้นหน้ากูกันเลยด้วยตอนนี้เราโดน skeleton ไล่ยิงนะครับเราต้องรีบกลับมาตายเลย แล้ว แพ็คเกอร์บอยเอานี่ไง แล้วของมันอยู่ทางไหนอ่ะ น่าจะอยู่ข้างล่างนะโอเค เอ้ย Enderman จะฆ่าแก จะหนีพ้นเหรอ ฮะ Enderman ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอ จบคลิปประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้เราทำคลิปอะไรอีกเนี่ย ก็ก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe และกดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย